สวัสดีครับ นี่คือแหลมหาดนะครับ แหลมหาดจังหวัดภูเก็ตนะครับผม สวยงามนะครับผม มันจะเป็นแหลมยาวๆ ยื่นลงไปทะเลลึกๆเลยนะครับลึกอย่างไกลเลยนะครับผม ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับผมแหลมนี้นะครับเป็นทรายด้วยนะครับ สวยงามนะครับผม แล้วก็รอบๆจะมองเห็นเป็นเกาะนะฮะเกาะต่างๆนะครับ สวยงามนะครับ น่าท่องเที่ยวนะครับผม อันนี้คือเรือประมงนะครับ สวยงามนะครับ ธรรมชาติ นี่นะครับ มองรอบๆแล้วสวยงามดีนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม